ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ หลังจากที่เจ๊บุ๊กช่วยกันเตรียมข้าวกล่องกับทีมเข็มทองเพื่อให้ได้ครบจำนวน 1,000 กล่อง จากนั้นก็วาร์ปมาช่วยทีมงานแพ็คของเพื่อแบ่งลงเรือไปแจกให้ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำน้อย และอย่างที่บอกว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่เลยค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่นั่นเอง
หมู่7ค่ะพื้นที่ตำบลหัวเวียงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือพื้นที่รับน้ำเพราะว่าพื้นนี้เป็นที่ลุ่มต่ำที่สุด
เพราะเวลาที่น้ำมาตรงเนี้ยมันจะขังนานกว่า
พื้นที่ที่นี่นะคะเป็นท้องกระทะ ก็ว่าได้นะคะเพราะว่าถ้าเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยมันจะมากองอยู่นี่ก่อนตำบลนี้เป็นที่แรกๆแล้วก็จะอยู่นานลงทีหลังอะไรประมาณนั้นค่ะ
นะคะ ค่ะความเดือดร้อนในหลายๆปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่น้ำท่วมเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรบ้างตามมาค่ะพี่เจ้า
จริงๆแล้วตรงนี้นะคะถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยโรคของน้ำกัดเท้าแล้วก็โรคระบาดที่มากับน้ำอะไรประมาณนั้นค่ะ
ประชาชนในบริเวณพื้นที่ที่ผู้ใหญ่บ้านดูแลอยู่ในบริเวณรอบๆมีประมาณกี่ครัวเรือนคะ
ที่ในหมู่นะคะมีอยู่ประมาณ130หลังคาเรือนจะมี2ส่วนคือส่วนที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยกับส่วนในทุ่งที่รับน้ำนะคะคือทุ่งผักไห่เจ้าเจ็ดแต่จริงๆแล้วทั้งตำบลเราโดนทุกหมู่นะคะทุกหมู่ได้รับผลกระทบหมด
ทางรายการตลาดสดพระราม4นะคะก้าวสู่ปีที่ 20 แล้วก็นี่เลยค่ะ ครัวในเข็มทองโภชนานครปฐมรวมถึงนะคะพันธมิตรนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังเล็กๆนะคะด้วยส่งต่อให้กับพี่น้องชาวตำบลหัวเวียงอำเภอเสนานะคะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะพี่นะขอเป็นกำลังใจพี่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่นี่นะคะเพื่อรับมอบกำลังใจนะคะจากพี่ๆที่อยู่ทางรายการนะคะแล้วก็คนที่ชมที่บ้านนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราพื้นที่รับน้ำค่ะพี่น้องทางเชียงรายทางเหนือนะคะหรือทางอีสานที่ถูกน้ำท่วมนะตอนนี้นะคะเราก็เป็นกำลังใจให้อีกส่วนหนึ่งนะคะให้ผ่านพ้น วิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดีค่ะขอบพระคุณ
เพราะว่าเราทุกคนเป็นคนไทยด้วยกันนะพี่น้อง
ใช่เราไม่ทิ้งกันค่ะเราช่วยเหลือกันเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันและให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยในทุกๆพื้นที่ค่ะ คุยกับพี่เจ้าเสร็จก็ถึงเวลาที่เรานัดกับชาวบ้านให้มารับทั้งของแล้วก็กำลังใจจากพวกเรา ของทุกอย่างพร้อม ทั้งข้าวทั้งน้ำ ขนมเอ่ยนมเอ่ยทีมงานทั้งทีมเข็มทองและทีมรายการตลาดสดพระรามสี่ไม่ต้องพูด พร้อมสุดๆ แต่แล้วคุณคะ ฝนเจ้ากรรมก็ดันมาตกแบบไม่ลืมหูลืมตา ตกแบบจะไม่เหลือไปตกที่อื่น ตกจนน้ำไหลนอง คุณพระบอกได้คำเดียว ทุลักทุเล
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้ ย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จข้างหลัง วันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นฟังฝันแต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้ได้คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใส จะทอดสะพานให้เราเดินขึ้นไปคว้าชัยสักวัน คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใส จะทอดสะพานให้เราเดินขึ้นไปคว้าชัยสักวัน
อย่ามาเล่นกับระบบจักรอะไรก็หยุดความตั้งใจของเราไม่ได้เจ๊บุ๊กก็นำทีมแจกทั้งที่ฝนตกนี่ละค่ะ เอาสิ
ตอนนี้ช่วงใต้ถุนบ้านประมาณ2 เมตรใต้ถุนนะครับเฉพาะใต้ถุนนะครับตอนนี้ช่วงนี้น้ำมันลงไปบ้างแล้วครับ
แล้วก็
ขังอยู่ยังขังอยู่
ขังนาน
จะร่วมเดือนแล้วครับก็ขอขอบคุณครับที่ได้มา ช่วยเหลือชุมชนตำบลหูเวียงและตำบลใกล้เคียงนะครับ ก็เป็นกำลังใจช่วงในเดือดร้อนนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
ถนนแห้งแหละครับแต่บ้านมันก็ข้างใต้ถุนน้ำท่วมอยู่อาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าจะขึ้นอีกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะที่มาช่วยเหลือ
ให้กำลังใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลายครัวเรือนก็ท่วมเหมือนกันอันนี้อยู่แถวไหนคะ
อยู่เลยไปตำบลค่ะ
อีกตำบลหนึ่งแล้วรู้ได้ไงว่าทราบได้ไงว่าวันนี้บุโกะจะเอาของมา
พี่เขาบอกมา
อ๋อแล้วที่บ้านน้ำท่วมไหมคะ ท่วมนะคะแต่วันนี้ก็ยังออกมาเอาของได้นะเพราะว่าน้ำยังไม่ได้สูงมาก
ตอนนี้ก็ประมาณยังไม่เยอะมากประมาณเข่านะใช่ขังนานตอนแรกมันแห้งไปแล้วแล้วมันก็ขึ้นมาอีก
ค่ะขอบคุณนะคะ น้ำท่วมไหมคะที่บ้าน
ท่วม เด็กอยู่4 คนเด็กเรียนด้วย
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
พลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้
จมมา3 ปีซ้อนเลยนั่งเลยหัวลำบากสิคนเดียวสู้จะไม่ไหวแล้ว
ว่าจะมาอีกแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์ล้างบ้านแล้ววันนี้ คนอยุธยาสู้อยู่แล้ว
เครียดเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันลำบากไม่มีใครชินหรอกบางปีท่วมถึง4 เมตร
ตลาดสดพระราม 4